ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็น้อมระลึกชีวิตพวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ที่ใช้ชีวิต กันในยุคปัจจุบัน สิ่งที่เราจะต้องน้อมระลึกเสมอในเรื่อง ศีลธรรมในคำสั่งสอน ก็เป็นการฝึกหัดตัวเอง ใช้ความเพียรเสมอเรื่องใจเขาใจเราเรื่อง คุณงามความดีต่างๆเพื่อจะเป็นเครื่องระลึกระมัดระวัง การดำเนินชีวิตของพวกเรากัน ตามประสบการณ์ ปัจจุบันนี้ เราก็เข้าสู่สูงวัย แล้วก็เป็นความจริงของโลกของสังคมพวกเราเกิดแก่เจ็บตาย ก็ทำให้เราได้เห็นเป็นประสบการณ์นำมาเล่าสู่กันฟัง ชีวิตการที่เรา เคยได้ยินปู่ย่าตายาย พูดจาเสมอเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรากัน ก็เป็นเรื่อง คำพังเพยที่กล่าวกันไว้ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องน้อมมาสู่ปัจจุบัน ใช้คำว่าฟ้ามีตา สิ่งเหล่านี้ก็แปลกเหมือนกัน ในปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะทำการซ่อนเร้น ปิดบังความเป็นจริงของชีวิตกันได้ ด้วยจากเทคโนโลยีต่างๆ ก็ทำให้เรา เรียนรู้เรื่องคุณงามความดี ในการประพฤติปฏิบัติตัวเองกัน ถ้าเรามีการฝึกอบรมตัวเองให้อยู่ในเส้นทางของสัมมาอาชีพ เรื่องคุณงามความดี จากการใช้ชีวิตด้วยความสำนึก ในตัวเรานะความกตัญญู ต่อส่วนรวม ต่อสังคมต่อการงาน ต่อครอบครัวของเรา จะเกิดผลได้ดีงาม ก็ต้องใส่ใจฝึกอบรม ต่างๆจากสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา ชีวิตมนุษย์ จะเป็นยุคหนึ่งยุคใดก็ตาม ถ้าเรามีการระลึกสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี ในพระรัตนตรัยของเรา ก็ทำให้เรามีความขยันยิ่งขึ้นในการฝึกอบรมตัวเอง ขณะที่เรามีความขยันมากขึ้นนั้นเราก็จะต้องใส่ใจ ในหน้าที่นั้นด้วยความสุจริตหรือไม่ ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำอยู่ด้วยความสุจริต และสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตคนด้วยปัจจัยสี่ พร้อมทั้งเติมกำลังใจให้มีความเข้มแข็งกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องต้องน้อม ระลึกเสมอ การฝึกอบรมตัวเอง ก่อนนอนก็ดีหลังตื่นนอนก็ดี ถ้าเรามีสติในการที่จะสอนตัวเอง คือสร้างกายนะภายนอก ยิ้มแย้มแจ่มใส นะในตัวเองในสังคมที่เราได้เกี่ยวข้องกัน และทำให้เรามีระเบียบมากขึ้นเหตุจากเรานั้นฝึกอบรมตัวเราเอง การที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีการดูแลเรื่องอาหารอากาศ เหล่านี้ เราจะไม่เป็นคนประทุษร้ายต่อธรรมชาติ ที่เราใช้ชีวิตร่วมกันในหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไปด้วย โบราณโบราณนะเขาจะพูดจา เป็นเครื่องเตือนกลางๆให้เราได้รู้ว่า ทุกอย่างการดำเนินชีวิตของเรานั้น ไม่สามารถที่จะบดบังหรือซ่อนพราง ไปได้ จะอยู่ในที่สว่างที่มืด หรือจุดหนึ่งจุดใด ก็ตาม ความลับไม่มีให้เราต้องปิดบัง วันหนึ่งวันใด ตามกาลเวลาเราก็จะได้เห็นได้ยินกัน มีผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ให้ชีวิตของเรานั้นมีการพัฒนา แล้วก็จะระมัดระวังสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการสั่งสมไปด้วย การกระทำกรรมที่ดี หรือการคล้อยตามกรรมที่ไม่ดีไม่งาม เป็นเหตุเป็นผลอย่างยิ่งเหมือนกัน ทำให้เราได้เห็นว่า ถ้าเรามีสติมี การพิจารณาเหตุของการใช้ชีวิต นั้นไม่ได้ยืดยาว พวกเราใช้ชีวิตร่วมกันทำอย่างไรจะให้เกิดความรักความอบอุ่น และเอาใจใส่ต่อกิจกรรมต่างๆในการที่จะมีกิจกรรมร่วมกัน เราก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจในการที่จะสละเวลา การที่จะใช้คำพูดก็ดีการใช้แรงกายก็ดี ก็ขึ้นกับโอกาสและก็สิ่งที่ควร ในการที่จะใช้ คุณงามความดีนั้น นำเสนอต่อส่วนกลาง และก็ส่วนตัวของเรา แต่สำคัญอย่างยิ่งเราต้องฝึกฝนอบรมตัวเองจากสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินแล้ว เราก็จะน้อม หากายวาจาใจของเราอยู่สม่ำเสมอ ชีวิตเราจะโลดแล่นในวิถีชีวิตในโลกยุคใหม่ ทำอย่างไรเราจะมีความพอดี เราเป็น คน คนไทยที่เราสามารถใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวังนั้น ก็จะต้องประกอบหน้าที่ของเรา นะก็ต้องประกอบอาหารที่อยู่อาศัย เหล่านี้ต้องน้อมระลึก ของการใช้ชีวิตด้วยความพอดี นะซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญนั้นเราได้น้อมตามครูบาอาจารย์เป็นขั้นเป็นตอน อยู่เสมอ จนเราก็มีโอกาสแตะต้องคุณธรรมความดี ให้เข้าไปถึงจิตถึงใจของเรา การที่เราสอนตัวเอง ให้อยู่ในเส้นทางแห่งคุณงามความดีนั้น เป็นผลทำให้ เราใช้ชีวิตโลก อย่างความ เป็นจริงและก็ระมัดระวังไปด้วย อะไรที่มันเสี่ยงต่ออันตรายเกิดโทษเกิดภัยต่อตนและคนอื่นนั้น เราต้องระลึกระวัง เราจะเดินทางไปสู่เส้นทางกระแสโลก ก็จะมีความปลอดภัยไปด้วย สำคัญในเรื่องการพัฒนาปัจจัยภายนอก ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเอง อาจจะทำให้เราต้องหลงไปสู่กระแสโลก ก็อาจจะผิดพลาดของการดำเนินชีวิตของเรา ไหลไปสู่ยึดมั่นถือมั่น ในปัจจัยสี่ภายนอกกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา หาเหตุผลไต่ตองให้ดี ว่าชีวิตของพวกเรานั้นไม่เที่ยง แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้กะเกณฑ์ วัยกะเกณฑ์อายุก็ไม่ได้เช่นกัน เราได้เห็นกันมากมาย นะมีบุคคลล้มหายตายจากกันมากมายก่ายกอง ทั้งที่เยาว์วัยก็ดียังไม่ได้วัยท่ามกลางด้วยซ้ำ ก็สูญเสียชีวิตไป การที่สูญเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่สามารถจะสู่การแก้ไขได้ ก่อนที่เราจะเสียชีวิตนั้นเราควรจะฝึกฝนอบรมตัวเราเอง จนให้เรานั้นมีกำลังใจที่เชื่อมั่น จากแรงศรัทธา จากแรงประพฤติปฏิบัติตนทำให้ เรานั้นมีความมุ่งมั่น ที่จะใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข และสามารถ แสดงตนต่อลูกต่อหลาน ยึดเส้นทางแห่งคุณงามความดี จะทำให้เราไม่หลงตัวหลงตนไปด้วย การที่เราใช้ชีวิตหลงตัวหลงตนนั้น ก็ทำให้เราเหือดแห้ง จากหมู่มิตรสหายไป มนุษย์เราเป็นมนุษย์สังคมต้องอยู่ปะปนกัน บุคคลซึ่งมีจิตใจเป็นกุศลเราก็สามารถอยู่ได้ด้วย มนุษย์ที่จิตใจเป็นอกุศล เราก็สามารถเกี่ยวข้อง เป็นสังคมกันได้เหมือนกัน แต่สิ่งต่างๆนั้น เราจะต้องตักเตือนตัวเรา ไม่สร้าง ศัตรูไม่ได้สร้างสิ่งที่ปองร้ายซึ่งกันและกัน การฝึกฝนอบรมตนในหลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอน นะเริ่มจากจิตสำนึกด้วยการสร้างความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ แล้วก็มีศีลธรรมนำหน้า เราฟังปลูกฝังจิตใจของเรา ให้คล้องแวะแต่เรื่องดีงาม นะสร้างกำลังใจโดยการยิ้มแย้มแจ่มใส ให้อารมณ์ให้อากาศที่ดี คิดดีพูดดีทำดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ความดีสมบูรณ์ เราก็ถือว่าเป็นเรื่องการพัฒนาการ วันนี้ก็มีโอกาส พูดจากันในเรื่องสติ สัมปชัญญะกัน ความจริงสติก็จะมีหลายเนื้อที่เราได้น้อมพิจารณาดู สติพื้นฐานของการใช้ชีวิตประจำวัน ของพวกเราปุถุชนทั่วไป เราสามารถทำหน้าที่ของเรา ตามเหตุตามหน้าที่นั้น ด้วยความรู้สึก กายวาจาใจของเราครบถ้วนกันหรือไม่ ถ้าเราฝึกสติ โดยการกระทำของเรา เราจะรู้สึกตัวของการที่เราเคลื่อนไหว ในหน้าที่ของเรา เราจะปรุงอาหารเราก็มีการระลึกสิ่งที่กายของเราจับต้อง ตาของเรามองเห็น แต่กายที่เราต้องใช้หน้าที่ ต่างๆในการเคลื่อนไหวเกี่ยวข้อง ตามเหตุตามกาลเวลา ก็จะทำให้เรามีสติในกระแสโลกในการใช้ชีวิต ประจำวันกัน แต่สติที่เราใช้กระแสโลกอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึง สภาพจิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรานั้นมีสภาพอย่างไร เพราะฉะนั้นจึงมีการเรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน ในแนวทางของการรู้จักตัวตนของเรา ก็ต้องมีการฝึกนั่นเอง ฝึกเรียนรู้สติการเคลื่อนไหวทางกาย ความนึกคิด การพูดการกระทำของเรา ฝึกเรียนรู้ก่อนพูดก่อนทำ และขณะที่เราคิด ก็ทำให้เราสั่งสมไปด้วยสติ รู้เนื้อรู้ตัว รู้กาย รู้วาจา รู้ความคิด ของเรา ก็ทำให้เราเริ่มพัฒนาการ ในการใช้ชีวิตมีสติในกระแสโลก สติเบื้องต้นเราสามารถที่จะเรียนรู้พระธรรมคำสอน เหตุ คือคือการควบคุมตนเอง ไม่ให้สู่การทำร้ายตนและคนอื่นได้ นี่เป็นพื้นฐานแรกๆของการมีสติ แต่ถ้าหากว่าเรามีสติยิ่งขึ้น เราก็จะมีความรู้สึกเร็ว รู้เร็ว รู้ทั้งความรู้สึกนึกคิด รู้ทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา ในเรื่องการนัดหมาย ในเรื่องการทำหน้าที่ เมื่อเราทำหน้าที่แล้ว เราต้องรู้หน้าที่ของเรา ว่าเรานั้นหน้าที่ ในการทำอะไร เรื่องประกอบไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบัน นั้นหมายถึงเราต้องมีการฝึกระลึก เรียนรู้ จนกระทั่งเข้าถึงตัวตนของเรายิ่งขึ้น นั่นคือประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเรื่องการฝึกอบรมตน ผลก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ ไม่ขาดตกบกพร่องของกิจกรรม ทางกายของเราซึ่งทำหน้าที่ ต่างๆ การพูดก็พูดสิ่งที่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การคิดนึกก็เป็นเรื่องสร้างสรรค์ให้เกิดคุณงามความดี และนำไปสู่ความสำเร็จอันพอดีแล้วก็พอเพียงซึ่งกันและกัน ชีวิต เราได้ยินได้ฟังคำถามว่าการที่เรามีสติ และสัมปชัญญะนั้น แล้วเราจะทราบได้อย่างไร คำว่าสติสัมปชัญญะ นั่นหมายถึงเรามีความพร้อม ที่จะรู้สิ่งที่กระทบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา จะใช้ชีวิตประจำวันเราก็จะรู้สึกตัว รู้แรงกระทบสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้เราก็สามารถ เห็นความเป็นจริงของแรงกระทบทันที โดยที่เราไม่ได้ตั้งกิจกรรมหรือตั้ง รับเรื่องราวต่างๆ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวเพียบพร้อมนั้น รู้อาการทั้งกายและใจตัวเราเอง อาการที่เกิดแรงกระทบต่างๆสามารถรู้สิ่งที่วิ่งหา ให้เกิดขึ้นเป็นทุกข์ของใจของเรา นั่นหมายถึงเรามีสติระดับหนึ่งถ้าเรา วักเว้นหรือเว้นวรรคเวลา ไปช่วงหนึ่งแล้วเราจึงรู้สึกทัน ก็แสดงว่าเรามีสติ แต่เรายังไม่เต็มเปี่ยมไปด้วยสัมปชัญญะ นั่นเอง การรู้ตัวเพียบพร้อมทั้งกายและใจ นั่นหมายถึงเราพร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ได้รับความสำเร็จของชีวิต เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของชีวิต จากการเรียนรู้ความไม่เที่ยง ต่างๆทั้งร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจของเราไปด้วย การดิ้นรนขวนขวายเป็นหน้าที่ของเรา แต่เราก็ต้องมีสติในการที่จะรู้การดิ้นรนขวนขวาย การประกอบหน้าที่การดูแลซึ่งกันและกัน เหล่านี้เป็นเรื่อง ระมัดระวังไม่ให้เกิดการประทุษร้ายกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา น้อมระลึก ให้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็จะทำให้เรานั้น เข้าถึงกระแสแห่ง การดับทุกข์ทางใจของเราได้เช่นกัน ประโยชน์อย่างยิ่งของการฝึกตนฝึกสติฝึกสมาธิ ฝึกความละอายต่อบาปนั้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีความคล่องตัว สิ่งที่มีความมั่นอกมั่นใจ นั่นหมายถึงคุณประโยชน์ของการฝึกอบรมตนเอง จนสามารถประคับประคองชีวิต สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะต้องได้มาก่อนที่เราจะเสียไป นั้นเราต้องยอมรับ เป็นกลางๆไว้เสมอ ว่าสิ่งต่างๆที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรา จะเป็นเรื่องกุศลอกุศลก็ตามนั้น เป็นสัจธรรมของความจริงอย่างหนึ่ง ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นกันได้ ความไม่เที่ยงเป็นสัจธรรมของพระธรรมคำสอน เกิดแก่เจ็บตายนั่นคือความจริง คือความเที่ยงในความไม่เที่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราก็เช่นกัน ถ้าว่าถ้าหากว่าใจของเรา มีการเกิดขึ้น ทำให้เกิดความพอใจ และทำให้เกิดความไม่พอใจนั้น การที่เราฝึกอบรมตนให้เกิดสติ เราก็จะรู้ทันเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากแรงกระทบ ทำให้ใจของเรามีความพึงพอใจ และก็ไม่พึงพอใจ นั่นเหตุหลักเหตุสำคัญที่เราต้องฝึกฝนตน จนมีการระลึกระมัดระวัง สิ่งที่เกิดขึ้นทางกายวาจาใจของเรา ไม่ให้เข้าสู่การเบียดเบียนกันและกัน พระธรรมคำสอน มีหลายเนื้อ เนื้อใช้ชีวิตของเรือน เราระลึกเสมอว่าเราจะไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น และก็ยังเติมเพิ่มไปในส่วนของใจก็คือเรื่องมีจิตสำนึก ที่จะทำกิจกรรมแล้วจะให้อะไรกัน ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การที่จะเข้าถึงการเป็นผู้ให้หรือการที่เราฝึกอบรมนั้น เราจะมีสติรู้จักอาการที่มีความเปลี่ยนแปลง มีความเจริญขึ้นทางจิตใจของเรา มนุษย์เราในสังคมต่างๆเราจะเห็นผู้ที่สูงวัย จะเจอปัญหาเรื่อง การปรุงแต่งด้านความนึกคิด ก็ทำให้เกิดความรู้สึก โรคซึมเศร้านั่นเอง การที่เป็นความซึมเศร้านั่นหมายถึงไม่ได้ฝึกอบรมตนได้อยู่กับปัจจุบันการ อยู่กับพระธรรมคำสอนอยู่กับตัวตนของเรา ทำให้เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว จึงทำให้เรา ไม่ทันได้แก้ไข ระบบการนึกคิดระบบส่วนบนในสมองของเรา ก็ล้างทิ้งความรู้สึกขยันหมั่นเพียร ก็เฉื่อยชาลงไป ถ้าเรามีสติให้ดีและเข้าใจหน้าที่ เราจะขยันหมั่นเพียร ตามกำลังจนเรานั้น ไม่ว่างเว้น จากการพัฒนาตน การพัฒนาตนนั้น เท่าที่ดูเหมือนไม่มีจุดสุดท้ายจุดจบ แต่ถ้าเราจะพัฒนาเรื่องกำลังใจสามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถทำให้จบลง จากความเป็นจริงได้ ถ้าหากว่าใจของเราไม่เป็นทุกข์หมดความทุกข์นั่นหมายถึงเราเข้าใจ ในกระแสธรรมอันปราณีต แต่เราก็จะต้องเห็นสภาพจริงในตัวตนของเราเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เรามีสตินั้นเห็นใจของเราเปลี่ยนแปลง จากความเป็นจริงไปคือมีความเจริญมากขึ้น วางได้ดีขึ้น เข้าถึงการวางอย่างหมดจดไปด้วย วันนี้ก็ได้พูดจากันพอสมควร วันหน้าเราก็จะมาพูดจากันใหม่ ในเรื่องคุณประโยชน์ ของการฝึกอบรมตน นั้นทำให้เราใช้ชีวิตในกระแสโลก ด้วยหมู่คณะด้วยกัลยาณมิตรกัน นะพอสมควรและก็จะไม่หมดไป นั่นเอง ก็ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ